ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า ร้อยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า ร้อยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า ร้อยรักดวง ใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ไปดีมาดีนะเจ้า
คิดเติงหานะเจ้า
โชคดีเจ้า
คิดถึงนะรักนะจุ๊บจุ๊บ
ดีเจ้ามาแอ่วแหมเนอะเจ้า
มีความสุขกับเกษียณนะเจ้า
โชคดีเนอะเจ้า
เกษียณสำราญค่ะ
โชคดีค่ะ
รักนะคะ
รักนะคะ
คิดถึงนะคะ จุ๊บจุ๊บรักนะ โชคดีนะเจ้า โชคดีนะเจ้า
โชคดีค่ะ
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 โชคดีค่ะ มาแอลมันๆนะเจ้า
โชคดีค่ะ
โชคดีค่ะ
โชคดีนะครับโชคดีโชคดีนะครับ
ครับสุขภาพแข็งแรงครับผมเยี่ยมสุดยอดครับเยี่ยมสุดยอด
เจอกันครับ
โชคดีนะครับ บ๊ายบายครับผม
ที่คนใช้
สู้ๆครับ ยินดีด้วยครับ
โชคดีครับโชคดี ครับ
รักษาสุขภาพด้วยนะครับ โชคดีครับร่างกายแข็งแรงนะครับพี่